ช่วงนี้นะครับผม Google ได้ออกอัปเดตลูกเล่นให้กับแอปพลิเคชัน YouTube ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android กันหลากหลายลูกเล่นเลยนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตมาทำเป็นสื่อเสียงทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ที่เพื่อนๆใช้งาน YouTube กันอยู่ ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมลองเล่นดูแล้วก็ งงๆนิดนึงเหมือนกันก็คือ ล็อกหน้าจอครับผม มันมี ความดีงามแล้วก็ เมื่อใช้ร่วมกับ voice over แล้วก็ talkback ยัง นะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นนะครับ สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม1414 plus นะครับ ก็เริ่มต้นที่ระบบปฏิบัติการ iOS กันก่อนแล้วกันYouTube อย่าลืมไปอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด
15:08
ถ้าจะใช้ฟีเจอร์นะครับ เราก็เข้ามาที่แอป
YouTube การตั้งค่ารายสตรีม YouTube รายการใหม่ 186 รายการ
YouTube เข้ามาที่แอป YouTube นะครับ
YouTube จะเปิดการแสดงหน่วยความจำ
แล้วผมขออนุญาตเลือกคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับ
ลองชมวิดีโอใน YouTube พิกสโปรค้นหาวัตถุอธิบายสภาพแวดล้อมลองใช้กับ
นี่ คลิปนี้ ต้องบอกว่าเพื่อเป็นการไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพราะเป็นคลิปของผมเองก็1นิ้วแตะ2ครั้งเปิดเข้าไปปั๊บ
พิกสโปรค้นหาวัตถุอธิบายสภาพวิดีโอเพลเยอร์ปุ่มหัวข้อ
ตอนนี้จริงๆคือผมเคยเข้ามาแล้วแหละครับผมแล้วผมหยุดไว้เดี๋ยวผมลอง2นิ้วเคาะ2ครั้งให้มันเล่นก่อน
ใครที่ยังไม่รู้จัก Envision AI นะครับผม
เนี่ยครับ
อย่าลืมโหลดมาใช้งานนะครับ ซึ่ง
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูเมนูหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเมนูหนึ่งก่อนก็คือ
มีอะไร
พอเราเข้ามาเปิดวิดีโอตัวที่เราดูวิดีโอตัวใดตัวหนึ่งใน YouTube นะครับแล้วเราก็ปัดขวามา
ยุบวิดีโอปุ่ม
ยุบวิดีโอปัดขวามา
วิดีโอจะหยุดชั่วคราวและปรากฏเล่นอัตโนมัติเปิดอยู่ปุ่ม
ปัดขวามา
แคปปุ่ม
ขวามาอีก
เล่นในที่คำบรรยายแทนเสียงไม่มีปุ่มการทำงานเพิ่มเติมปุ่ม
ขวามาอีก การทำงานเพิ่มเติมครับเราจะ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปกันนะครับ พอเข้ามาแล้วปุ๊บเราก็ปัดขวาครับ
การหา ไลฟ์ปุ่ม คุณภาพอัตโนมัติ720ที่ปุ่ม
คุณภาพก็เป็นอัตโนมัติอยู่ปัดขวาครับ
ปุ่ม
ขวาครับ
ความเร็วในการเล่นปกติปุ่ม
อันนี้ความเร็วในการเล่นปัดขวาครับ
ปุ่มคำบรรยายแทนเสียงไม่มีไม่ให้เลือก
ความบรรยายแทนเสียงไม่มีปัดขวาครับ
ปุ่ม ล็อกหน้าจอปุ่ม
ล็อกหน้าจออันนี้คืออะไรครับเป็นฟีเจอร์ลูกเล่นใหม่ครับเป็นฟีเจอร์ไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราชมวิดีโอ YouTube อยู่นะครับ แล้ว เราจะได้ เกิดมีใครมาแตะถูกหน้าจอหรือตัวเราเองเนี่ย แล้วทำให้วิดีโอไม่ถูก กรอไปข้างหน้าวิดีโอไม่ถูกหยุดเล่นวิดีโอไม่ถูกเปลี่ยนวิดีโอไปวิดีโอถัดไปมาขัดจังหวะในการรับชมนะครับผม ก็เป็นฟีเจอร์ที่ชมวิดีโอไปด้วยก็คือหน้าจอเปิดอยู่นะครับหน้าจอเปิดอยู่เนี่ย แล้ว ปกป้องการไปแตะถูกบนหน้าจอ โดยไม่ได้ตั้งใจนี่คือฟีเจอร์นี้หลักการของเขานะครับเนี่ย
การเลือกจะเป็นการเริ่มเล่นและปิดใช้ตัวควบคุมโปรแกรมเล่นจนกว่าจะปลดล็อกปุ่ม
เนี่ยครับนี่คือรายละเอียดคำอธิบายของเขาคืออย่างนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต2นิ้วเคาะ2ครั้งเพื่อให้วิดีโอเริ่มเล่นนะครับ
ที่จะช่วยให้เพื่อนๆผู้ที่ทำสายตาหรือเพื่อนๆคนตาบอด
ต่อเริ่มเล่นต่อแล้วปัดซ้ายมาที่
ล็อกหน้าจอ
เดี๋ยวเราจะลองล็อกหน้าจอกันดูคำว่าล็อกหน้าจอของตรงนี้คือ
ใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมีตัวช่วยที่น่าสนใจหลายคนก่อนหน้านี้เราก็จะใช้ฟีเจอร์
ล็ อกการสัมผัสบนหน้าจอนะ ต้องเข้าใจให้เข้าใจคำว่าล็อกหน้าจอคนละแบบหนึ่งนิ้ว
ข้อความโต้ตอบแบบทันที
ข้อความ
แตะสองครั้ง
โต้ตอบแบบทันที
สตาร์ทข้อความโต้ตอบแบบทันทีใส่ปุ่ม
เขาจะมีปุ่มที่ชื่อว่า
ล็อกหน้าจอแล้วเลื่อนปุ่ม
คือตัวแอปเนี้ยเพื่อนๆสามารถโหลดได้จาก
อีกสโลคนล็อกอยู่ปุ่ม
ล็อกอยู่หรือ
หน้าจอเลื่อนปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อก
ล็อกอยู่ขึ้นมานะครับแทน
ด้วยบัญชี Apple ID
แล้วคราวนี้
Google หรือจะเป็น
หน้าจอก็จะเป็นแบบแนวนอนไปด้วยเลย
ด้วยเนาะ ก็ลองกันเข้ามาใช้งาน
หน้าจอก็เป็นแบบแนวนอนไปด้วยเลยแต่ผม
การ Subscribe ด้วยแต่ละ ก็ให้ทุกคนเข้ามาใช้งานกันได้
ลองปัดตอนนี้พอหน้าจอเป็นแนวนอนซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ทำหน้าจอเป็นแนวนอนนะนี่เขายังเล่นอยู่นะ
โดยที่ เราก็จะช่วยกันด้วยเนาะ ของเดิมเนี่ยเรา
เราสามารถที่จะปัดซ้ายปัดขวาโดยต้อง
มีเอกสารการงาน หรือเราอยากจะให้ดูอะไร
มือถือ iPhone จับเป็นแนวนอนแล้วปัดขวา
เทคหรือตัว
แล้วเราลองปัดไปเดี๋ยวผมลองปัดเร็วๆนะครับ
ก็ใช้ง่ายๆข้อความโต้ตอบแบบทันทีสอง
ไปหาเมนู
ปั๊บ
ปุ่มหยุดหรือกรอดู
ตรงเมนูนี้ครับเราสามารถหนึ่งนิ้วปัดลง
อีกสโลเล่นอัตโนมัติเปิดแคสปุ่มคำบรรยายแทนเสียงการทำงานเพิ่มเติมวิดีโอก่อนหน้ากรอบหลับ10 วินาทีหยุดชั่วคราว
อันเนี้ยปัดลงจะเป็นเมนูแรกใช่ไหม
หยุดชั่วคราวพอจะหยุดชั่วคราวแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
สแกนเอกสารกรณีเรามีกระดาษ
หยุดชั่วคราว
เนี่ย
หรือจะมี
หยุดชั่วคราว
ไม่หยุดครับ
จดหมาย หรือ
หยุดชั่วคราว
คือเขา
หน้า
ล็อกการสัมผัสหน้าจอของเราทันทีเลยเขาล็อกการสัมผัสเนี่ย
เราใช้ เพื่อ ได้
กรอบหลับ10วินาทีหยุดชั่วคราวปุ่มรอไปข้างหน้า10วินาที
นะครับ ข้อความแบบ
กอ
แรก
อีกสโลค้นหาล็อกอยู่ปุ่ม
เนี่ย
นี่ก็จะเข้ามา
ล็อกอยู่อีกเล่นอัตแคสปุ่มคำบรรยายแทนเสียงการทำงานเพิ่มเติม
แล้วหนึ่งนิ้วปัดขึ้น ปัดขึ้นอีก
การทำงานเพิ่มเติมเรากดได้ไหม
ก็มีไลบรารีห้อง
การทำงานเพิ่มเติม
ไม่ได้
เพิ่มอะไร
ล็อกอยู่ปุ่ม
เนี่ย
เข้ามาอีกครับ
ปลดล็อกปุ่ม
เพราะเขาบอกล็อกอยู่แล้วเขาก็จะกระเด้งไปอยู่ที่ปุ่มปลดล็อกเลยนะครับ
แย่มากมาย เจอแล้วก็รู้สึก ขึ้น
ถ้าเราต้องการปลดล็อกเราก็มาที่
นักไฟล์ อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเนาะปัดขึ้นอีกครับ
อีกสโลค้นหาปลดล็อกปุ่ม
ปลดล็อกแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เนี่ยสแกนโค้ดโอ้อันนี้ผมก็ยัง
ล็อกอยู่
แล้วคราวนี้เราก็สามารถที่จะ
มีอะไรหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ล็อกอยู่ปุ่มปลดล็อกปุ่มอีกสโลปลดล็อกปุ่ม
อ้าว อธิบายสภาพแวดล้อม
ปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อก
รอบๆตัวด้วยเหรอ
ตำแหน่ง
คล้ายๆกับอะไร
เนี่ย แล้วเราก็สามารถปัดไปหาปุ่ม
คล้ายๆกับ Be My
2 นาที2 นาทีอีกเล่นอัตโนมัติเปิดอยู่แคสปุ่มคำบรรยายการทำงานวิดีโอก่อนกรอบหลับ10 วินาทีหยุดชั่วคราว
เมนูที่ผมชอบอย่างเช่น ค้นหาวัตถุอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
หยุดชั่วคราวแล้วเคาะ
เล่น
ปุ๊บได้ทันทีเลย คือเมนูนี้ก็คงทำมาไว้ใช้สำหรับเวลาเรามีเด็กน้อยแล้วเราอยากให้สำหรับผมนะถ้ามีเด็กน้อยดูมือถือไปด้วยกันแต่เด็กน้อยอาจจะชอบเอามือมาแตะนู่นแตะนี่บนหน้าจอเดี๋ยวคลิปมันเปลี่ยนเดี๋ยวไปแตะเข้าไปคลิปนู้นคลิปนี้ก็ล็อกหน้าจอในที่นี้คือล็อกการสัมผัสบนหน้าจอ ไว้นะครับล็อกการสัมผัสบนหน้าจอจาก โดยไม่ได้ตั้งใจหรือจากผู้อื่นนะครับผม สำหรับการรับชมวิดีโอ YouTube นะครับแต่ ผมมีข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจคือ เดี๋ยวผมจะไปใช้ฟีเจอร์
กรอบหลับ10วินาทีวิดีโอก่อนการทำงานคำบรรยายแทนการทำงานเพิ่มเติม
การทำงานเพิ่มเติมนะครับเคาะเข้าไป แล้วก็
ท้ายฐานโดคุณภาพอัตโนมัติปุ่มความเร็วในการเล่นปุ่มคำบรรยายแทนปุ่มล็อกหน้าจอปุ่ม
เราจะเข้าสู่โหมดล็อกหน้าจอเหมือนเดิมครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
เขามีวัตถุอะไรให้เราลองค้นหาได้บ้าง
ล็อกอยู่ปุ่ม ล็อกหน้าจอแล้วเพื่อปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อก
พอเราหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ตอนนี้ล็อกหน้าจอแล้วนะครับ
หนึ่งนิ้วปัดลง
ค้นหาวัตถุ
จนเจอเมนูที่เราต้องการแล้วนะครับผมก็หนึ่งนิ้ว
เรา ลองปัด ตอนนี้เป็นแนวนอนอีกแล้วปัดขวา
เล่นอัตโนมัติแคสคำบรรยายการทำงานวิดีโอก่อนกรอบรับ10
เริ่มใช้งาน
วินาทีหยุดชั่วคราว
หยุดปัดไปที่หยุดชั่วคราวแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
แล้วเขาก็จะให้เรา
หยุดชั่วคราว
ไม่หยุดครับ
เลือกนะครับวัตถุ
แต่เราใช้
อะไรในบ้าน
การเล่นและหยุดสื่อ
ที่เราไปอยู่
ตัว Magic Tap ของ
ปัดขวาครับ
สวิตช์ไฟ
VoiceOver ครับ2 นิ้วเคาะ2ครั้งปึกปึก
เรา อนุญาตนะครับว่าสื่อ
ลอง2 นิ้วเคาะ2ครั้ง
เพื่อนคนตา
อ้าวหยุดได้ครับ เท่ากับว่าการใช้ gesture ของ VoiceOver ท่าทางนิ้วสัมผัสของ VoiceOver ข้ามขั้นตอน bypass ได้เลยถึงแม้ว่า เราจะล็อกหรือไม่ล็อกไว้ก็ตาม นะครับก็เนี่ย2นิ้วเคาะ2ครั้ง
บอดนะครับว่าแอปพลิเคชันเนี้ยทำ
2นิ้วเคาะ 2 ครั้ง แต่ถ้าเราอยู่ที่ปุ่ม
ล็อกอยู่ปุ่ม
เนี่ย
ล็อกหน้าจอแล้วอีกสโลเล่นอัตโนมัติแคสปุ่มคำบรรยายแทนการทำงานวิดีโอก่อนหน้ากรอบรับ10 วินาทีเล่นปุ่ม
กดที่ปุ่มเล่นคราวนี้ผม2นิ้วเคาะ2ครั้งจาก voice over นะครับให้หยุดเล่นแล้วแล้วคราวนี้ผมใช้1นิ้วปัดซ้ายปัดขวา
กรอบรับเล่นปุ่ม
หาเจอคำว่าเล่นแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
เล่น
ไม่ได้ครับผม เขาจะให้เราปลดล็อกคือถ้า
ลาซาน
เราใช้การ ปัดซ้ายปัดขวา1นิ้วแตะ2ครั้งตามปกติเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากไปที่ปุ่ม
ล็อกอยู่อีกสโลล็อกอยู่ปุ่ม
เนี่ย
ล็อกหน้าล็อกอยู่ปุ่ม
ล็อกอยู่เนี่ย
ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อก
เราจะต้องปลดล็อก เนี่ย
ล็อกอยู่ปลดล็อกปุ่ม
ล็อกอยู่ปลดล็อกแล้วมันก็จะขึ้นปลดล็อกนะครับแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งอีกที
ปลดล็อกตำแหน่งแทร็ก3 นาที
ก็จะปลดล็อกได้ทันทีเลยนะครับผมคือ ถ้าเราจะให้ใช้งานกันได้ตามปกติก็สามารถปลดล็อกได้ตามวิธีนี้ เป็นเมนูที่ผมยังนึกไม่ค่อยออกว่าผมถ้าใครใช้ YouTube Premium อยู่แล้วเนี่ย โดยเฉพาะพวกเราไม่ได้ดูอยู่แล้วเนี่ยเล่นปุ๊บ
ให้คนตาบอด
แล้วล็อกหน้าจอกดปุ่ม power
มีการใช้ชีวิตประจำวัน
ล็อกไปเลยรู้สึกว่ามัน
ง่ายและสะดวกมากขึ้นเขาอำนวยความสะดวกนั่นเองนะครับนิ้วเนี่ยสวิตช์
ไม่ต้องไปนั่งกลัวว่าจะมาแตะสัมผัสเนี่ย บน
15 วันอังคารที่
ไฟ
7 พฤศจิกายน
เนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้าจอล็อกไปเลย
ผม
แต่2
อันนี้คือระบบปฏิบัติการ iOS นะครับผมคือเมนูใหม่นี้ คำว่าล็อกหน้าจอของเขาคือล็อกการไปแตะสัมผัสหน้าจอโดยมิได้ตั้งใจ แต่ Magic Tap หรือ2นิ้วแตะ2ครั้ง ของ VoiceOver ก็ทะลวงผ่าน การล็อกหน้าจอ โดยการสัมผัสโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยผ่านไปได้สบายบือเลย คราวนี้มาที่ระบบปฏิบัติการ Android
15:15 นอนหนูปลดล็อกอุปกรณ์แล้วหน้าต่างแจ้งเตือน
นอนหนูเลยเนาะ
YouTube ปุ่มไม่มีป้ายกำกับหมดค่า
ตอนนี้
และอีกหนึ่งคนชอบวิดีโอนี้ปุ่มอยู่
นี่ครับ
วิดีโอเพลเยอร์แตะ2ครั้งเพื่อแสดงตัวควบคุมอยู่ในรายการ
ผมเปิดคลิปเดียวกันมาแล้ว เนี่ย
0 นาที Explore ค้นหาวัตถุอธิบายสภาพแวดล้อมลองใช้กับ user ได้บน0
แล้วผมก็ เหมือนกันเลยเนี่ย
นาทีวิดีโอเพลเยอร์ 0 นาที
Video Player
ปุ่มไม่และอีกหนึ่งคนชอบไม่และอีกปุ่ม
เดี๋ยวเราจะต้อง
0 นาทีวิดีโอเพลเยอร์แตะ2ครั้งเพื่อแสดงตัวควบคุม
เคาะไปที่ Video Player นะครับเพื่อขยายออกมานิดนึงนะครับ
ย่อเล็กสุดปุ่มเปิดเล่นอัตโนมัติเปิดแคสเลิกเชื่อมต่อคำบรรยายแทนเสียงไม่พร้อมใช้งาน
เมนูเหมือนกันเลยเหมือนกับบน iOS เลยนะครับดังนั้น
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
การทำงานเพิ่มเติมเป็นคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมต่างกันนิดนึงแค่ชื่อเปลี่ยนแต่ เราก็กดมาดูที่วิดีโอตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วกดให้ตัวควบคุมเนี่ยขยายออกมาแล้วเรามาหาเมนูที่ชื่อว่า
คำบรรยายตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ตัวเลือกเพิ่มเติมครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
YouTube คุณภาพติดอยู่ในรายการแปดรายการ
แล้วก็มีการตั้งค่าคุณภาพ
คำบรรยายแทนเสียงไม่พร้อมใช้งานติดอยู่
คำบรรยายแทนเสียง
การเลือกจะเป็นการเริ่มเล่นและปิดใช้ล็อกหน้าจอปุ่ม
เนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็มีเมนูเดียวกันเลยครับคือล็อกหน้าจอครับเดี๋ยวเราจะลองล็อกดูนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ Android พอเรา1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
แนวนอน
เนี่ย
เมนู YouTube วิดีโอ
หน้าจอคอม
แล้วก็
เพลย์แตะสองครั้ง
จากบริการ
เขาจะเล่นอัตโนมัติต่อเลยแต่ผมตั้งข้อสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นระบบ
เพื่อแสดง ในรายการ
iOS หรือระบบ Android เนี่ย เขามีการทำให้
มีอะไร
หน้าจอกลายเป็นแนวนอนเหมือนกันเลย
การพัฒนาหรือเพื่อนๆคนตาบอด
เสร็จแล้วคราวนี้ผมลองปัดขวา
ล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกปิดโปรแกรมพันหน้าจอ
เนี่ยเขาบอกล็อกอยู่ปัดขวา
ตัวช่วยที่น่า
เนี่ย
ล็อกอยู่วิดีโอเพลเยอร์แตะสองครั้งเพื่อแสดงตัว
สนใจ
เราผมอยู่ที่
ควบคุม
video player นะครับ
วิดีโอเพลเยอร์แตะสองครั้งเพื่อแสดงตัวควบคุม
เพราะตอนนี้ถ้าอยู่ในโหมดล็อกอยู่เนี่ย
ล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อก
ปัดขวามาเขาก็จะมีคำว่า
ตัวแอปเนี้ยเพื่อนๆสามารถ
วิดีโอล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อกปุ่ม
ล็อกอยู่ ถ้าเรา1นิ้วแตะ2ครั้งเขาก็จะขึ้นเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับผม
Apple Google หรือจะเป็น
ตรงนี้แต่
ด้วยเนาะก็
เหมือนกันครับ
เข้ามา
เล่นและหยุดสื่อชั่วคราวของ TalkBack
ทาง Subscribe
เราจะใช้2นิ้วเคาะ2ครั้ง
ทุกคนเข้ามาใช้
เดี๋ยวดูสิครับว่ามันจะทะลวงได้เหมือนกันไหม
เบื้องต้นก็เราก็ใช้งาน
ตอนนี้
วิดีโอล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อก
เนี่ยเขาล็อกอยู่นะครับเขาล็อกอยู่นะ
เหมือนเดิมเนี่ยเรา
วิดีโอล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดวิดีโอเพลเยอร์แตะสองครั้งเพื่อแสดงตัวควบคุม
เนี่ยล็อกอยู่นะ เนี่ย ผม2 นิ้วเคาะ2 ครั้ง
อุปกรณ์ที่มีเทคหรือตัวอักษรอยู่
หยุดเลยเพื่อนๆ TalkBack ก็ทะลวงYouTube ที่
ย่อเล็กสุดปุ่มวิดีโอเพลย่อเล็กปุ่มอีกสับโลกค้นหาวัตถุอธิบายสภาพแวดล้อมเปิดเล่นอัตโนมัติเปิดอยู่สวิตปุ่มอีกสับโลกล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อกปุ่ม
เนี่ย คือเขาปลดล็อกเราไปเลยเนี่ย อ้าวเนี่ยยังล็อกอยู่ด้วย
ปิดล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อกปุ่มไม่อยู่ในรายการหน้าต่าง YouTube
แต่ TalkBack เราทะลวงได้ครับ2นิ้วเคาะ2ครั้ง
ก็ใช้อย่างเงี้ยข้อความโต้ตอบแบบทันทีส่องปุ๊บอ่านปั๊บ
ครับ อ่ะ
ตรงเมนูนี้ครับเราสามารถหนึ่งนิ้วปัดลง
ก็คงเหมาะที่ตอนเนี้ยถ้าเกิดมี
ข้อความโต้ตอบแบบทันที
อ่ะ อันเนี้ยปัดลงจะเป็นเมนูแรกใช่ไหมหนึ่งนิ้ว
เด็กๆน้องๆหนูๆมาแตะ
ล็อกอยู่
เนี่ย
ปัดขึ้น
ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อก
เขาก็จะแตะเจอ
เอกสาร
แต่ล็อกอยู่
ล็อกอยู่
กระดาษ
ล็อกอยู่
ล็อกอยู่
ล็อกอยู่ล็อกหน้า
จะมีจด
ล็อกอยู่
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 มีหนังสือ
ล็อกอยู่
ทั้งระบบ iOS และ Android เนี่ยเด็กๆมาแตะบนหน้าจอ
เลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อกปุ่ม
เพื่อ
ล็อกอยู่ล็อกหน้า
อ้าวล็อกอยู่ครับ
ถ่ายได้
ล็อกอยู่ล็อก
ล็อกอยู่
กล้องหลัก
ล็อกอยู่ล็อกหน้าจอ
ล็อกอยู่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ล็อกอยู่ ล็อกอยู่
แรก
ไม่ได้
ล็อกอยู่ล็อกหน้าจอแล้วเลือกปุ่มปลดล็อกเพื่อปลดล็อกปุ่ม
ไม่ได้นะครับผม ก็
ขึ้น
สแกนเอกสาร
ปัดขึ้นอีก
ก็
ปิดหน้าจอ
ใครที่คิดว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ก็ลองนำไปใช้ประโยชน์กันดูนะครับเพราะผมเองก็ ฟังเข้ามาว่า มีฟีเจอร์ใหม่ก็ลองมาใช้งานกันดูทั้งระบบ iOS กับ Android แล้วมาลองเล่นกันดูว่าถ้า ฟีเจอร์เนี้ยชื่อว่าล็อกหน้าจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ก็มาอธิบายให้ฟังกันว่ามันเป็นการ ล็อกหน้าจอขณะชมคือหน้าจอเปิดอยู่เนี่ยแต่ว่าป้องกันการสัมผัสโดยมิได้ตั้งใจครับก็นำมาฝากกันกับบริการหมอคอม1414 Plus กับผมสีโชค ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับความรู้ดีๆเหล่านี้ที่ผมจะนำมาสื่อสารให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม